และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่ GM ปักจะได้มาเปิดเผยวิธีแก้บั๊กของกิจกรรมตำนานทายาทมังกือ <laughs> ซึ่งพี่จะขอบอกนะฮะว่าในคลิปนี้เนี่ยพี่จะมาบอกว่าวิธีการทำกิจกรรมนี้เนี่ยทำยังไงให้ผ่านนะเพราะว่าน้องๆหลายคนเนี่ยคอมเมนต์มาเยอะมากเลยว่าพี่มันจะทำยังไงให้มันผ่านนั่นเองน้องงงเอ้ยเหมือนงงเหมือนน้ำตาของน้องทาจิตัวนี้เลยก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่น ๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
เข้ามาพบกันในเกมอีกแล้วนะฮะทุกคนพอเราเข้ามาพบแล้วเนี่ยให้เราเลื่อนมาที่กิจกรรมนะฮะเพราะว่ากิจกรรมของคลิปเราเนี่ยเป็นสื่อได้เป็นความสำเร็จเชียร์ <laughs> ก็กดเข้ามาเลยทุกคนพอกดปุ๊บให้ทุกคนเลื่อนลงมาข้างล่างปั๊บนะฮะพอคลิกปุ๊บจะกลายเป็นปักคลิกป๊อปนะฮะทุกคน <laughs> พอเลื่อนมาดูเนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่ากิจกรรมของตำนานทายาทมังกรนี่เนี่ยมันจะมีการแจกอยู่ทั้งหมด4บทบทแรกก็จะเป็นอีโมจิบทที่2ก็เป็นท่าวาร์ปนะทุกคนบทที่3ก็จะเป็นท่าเต้นของน้องทาจินะฮะซึ่งบทที่4เนี่ยก็จะเป็นฮีโร่3ตัวฟรีหรือว่าพี่น้องบางคนเนี่ยอาจจะเรียกว่าฮีโร่พี่น้อง3ตัวบาทหรือว่าฮีโร่พี่น้องแบบไม่เต็มบาทนะทุกคน <laughs> ก็ให้เราคลิกมาทันทีนะฮะพอเรากดคลิกปุ๊บเราจะมาสู่หน้ากิจกรรมนี้นะฮะหลายคนสงสัยว่าพี่ทำไมพวกผมปลดล็อกไปแล้วเนี่ย50ที่คัมภีร์ที่1คัมภีร์ที่2แล้วคัมภีร์ที่3เต็มครบ200คัมภีร์ที่4แล้วเนี่ยทำไมมันยังไม่ปลดล็อกไม่สามารถรับฮีโร่ฟรีได้ตามรายชื่อของน้องพวกนี้นะฮะดิพี่เด้งให้ดูโป๊ะเห็นปะมีน้องหลายคนมากนะฮะทักมาใน Facebook หรือว่าในเพจหรือว่าใต้คอมเมนต์ของคลิปวิดีโอ YouTube เนี่ยเมื่อวานแล้วก็คลิปที่แล้วชาติไหนก็ตามนะทุกคน <laughs> มีเยอะมากว่ากิจกรรมนี้เนี่ยมันทำยังไงกันแน่เดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่ปักจะมารายงานแล้วก็มาอธิบายให้อย่างละเอียดนะฮะวิธีแก้บั๊กของกิจกรรมนี้ซึ่งตามตรงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่วิธีแก้บั๊กหรอกถ้าช่องไหนบอกว่าเป็นวิธีแก้บั๊กเนี่ยต่อยให้ฝันยวกเลยทุกคนเหมือนกับ GM ปักจะมาสอนความลับนะทุกคนแต่ก่อนที่จะมาสอนความลับพี่จะขอบอกก่อนนะฮะว่าให้เรากดมาที่คะแนนซื้อตรงนี้เราสามารถซื้อตรามังกรได้แต่ว่าซื้อได้ครั้งเดียวในตลอดชีวิตของกิจกรรมนี้นะฮะทุกคนต่อไปเนี่ยที่ภารกิจรายวันให้เราคลิกขึ้นมาเราสามารถทำง่ายๆนะฮะเพื่อรับตราทายาทมังกรก็ไม่ได้ยากนะไม่จำเป็นต้องหัวหมาบังหรือเปล่านะทุกคนสามารถไปอ่านกันได้นะครับต่อไปเนี่ยบททดสอบฮีโร่หลายคนคงสงสัยใช่ไหมว่าพี่ครับทำไมผมเล่นชนะแล้วเอาไอริเอาไฮยาติเอา ROE <laughs> ไปเล่นชนะแล้วทำไมภารกิจมันไม่สำเร็จ ซึ่งคลิปนี้ก็เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวจะมาบอกอย่างละเอียดอีกหนึ่งครั้งนะฮะให้เรากดมาที่ตัวนี้นะทุกคนนี่ดูรายละเอียดให้เรากดมาที่ตัวทาจินะฮะน้องชื่อทาจินะฮะไม่ใช่ทาชิ หลายๆคนอาจจะยังเรียกทาชิแต่ว่าทาง GM ของ Garena หรือว่า ROV เนี่ยออกมาบรรยายเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าน้องเนี่ยมีชื่อว่าทาจินะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ขออนุญาตย้ายหัวหมาแป๊บนะทุกคนพี่ทำได้คนเดียวเว้ยให้เราดูเดี๋ยวแป๊บให้เราดูด้านล่างซ้ายนะฮะมันจะมีคำว่าเนื้อเรื่องอยู่ใช่ไหมก็ให้เรากดไปที่เนื้อเรื่องเลยทันทีนะทุกคนแล้วเดี๋ยวพี่ย้ายอีกหนึ่งรอบละ <laughs> กูย้ายจนโคมือแล้วนี้ ทุกคนพอเราย้ายแล้วเนี่ยให้เราอ่านเนื้อเรื่องของทาจินะฮะเนื้อเรื่องของทาจิเนี่ยจะมีการใบ้ต่างๆนานาก็ให้อ่านให้เรียบร้อยแต่ว่าถ้าใครไม่อยากอ่านก็ดูคลิปนี้ให้จบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยและที่สำคัญพี่ขออย่างเดียวเลยดูคลิปนี้แล้วไปดูคลิปเมื่อวานด้วยเป็นคลิปการรับ skin ฟรีนะฮะพี่สงสัยมากเลยว่าทำไมยังไม่มีใครดูทั้งๆที่เป็น skin ฟรีปกติคนคงจะมีคนดูเยอะกว่านี้หรือว่าไม่อยากดูช่องพี่กันแล้วอย่างนั้นเหรอถ้าไม่แจกโค้ดล่ะไอ้พวกน้องปลาซิว <laughs> ให้เรากดมาที่ความสัมพันธ์ของตัวทาจินะฮะแล้วก็มาตอบคำถามเหล่านี้ให้หมดก่อนนะฮะสำหรับกิจกรรมตำนานทายาทมังกรเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราไม่ตอบคำถามเหล่านี้เนี่ยเราจะไม่สามารถทำกิจกรรมเมื่อตะกี้ได้นะฮะก็กดอย่างเช่นกดอันนี้ เลือกกันไหนก่อนมุมขวาบนก่อนนะฮะนี่สหายคนสำคัญของทาจิคือใครแน่นอนอยู่แล้วฮะจะต้องเป็นอารัม <laughs> ไม่ใช่ทุกคนคงจะรู้อยู่แล้วนะฮะว่าสหายคนสำคัญของทาจิเนี่ยจะต้องเป็นน้องไอริก็กดเลือกไปเลยพอเราเลือกเสร็จนะฮะเราจะได้ค่าความสนิทมา100คะแนนเห็นป่ะทุกคนพอเราเลือกเสร็จแค่นั้นเองนะฮะเราจะได้มา100คะแนนเรียบร้อยแล้วก็เรากดต่อไปทันเลยทันทีนะฮะพอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยเราจะมาเลือกที่คู่หูของทาชิก็กดต่อไปแน่นอนฮะเกาะมังกรทุกคน skin เนี่ยมีไม่ใช่ skin มีแจกฮีโร่เนี่ยทั้งหมด3ตัวมันเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะไปเลือกรูอี้อิชาหรือลิเลียนาแน่นอนนะฮะจะต้องเลือก ROE นั่นเองนะฮะพอเราเลือกเสร็จถูกต้องเนี่ยเราจะได้ค่าความสนิทมาอีก100คะแนนนะฮะทุกคนแต่ถ้าเลือกผิดเนี่ยเราจะไม่ได้นะฮะเห็นปะคุณตอบถูกเมื่อกี้มันก็บอกอย่างชัดเจนเยอะแล้วตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นอดีตสหายพี่เคยเล่าไปแล้วใช่ไหมฮะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีสหายร่วมรบของทาจิ1คนที่เข้าไปร่วมรบในสงครามของนักล่าฆ่ามังกรหรือว่าฆ่าปีศาจนะฮะซึ่งมีสหายหนึ่งคนที่ทรยศเกาะแห่งสายหมอกเขาคนนั้นก็คือฉี ล้อเล่นนะทุกคน <laughs> ที่จริงแล้วเนี่ยตัวที่ทรยศเกาะแห่งสายหมอกก็คือฮายาตินะฮะฮายาติไม่เคยใส่หน้ากากหรือว่ากรอบอะไรพวกนี้นะฮะเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนทาจินี่แหละแต่พอทรยศไปเข้าร่วมฝ่ายกับวอคาร์ดหรือว่าเข้าร่วมฝ่ายกับตัวมาลอดเนี่ยเขาก็ได้แปรผันกลายเป็นร่างกายแห่งปีศาจนะครับก็กดเข้าไปที่ไฮยาติทันทีนะทุกคนเห็นปะอดีตสหายของตัวทาจิก็คือไฮยาติบวกอีก 100 ซึ่งพอเราทำครบเนี่ยมันก็จะชูหน้านี้ขึ้นมานะฮะทุกคนทุกคนจะเห็นนะฮะว่าเราเนี่ยสามารถมาอ่านประวัติของน้องทาจิ หรือว่าน้องอดีตสหายของต่างๆนานาเนี่ยเพียงแค่เรากดที่ไอตัวสมุดนี้เท่านั้นนะครับ ไม่เพียงแค่นั้นนะฮะถ้าคุณอยากให้ภารกิจเมื่อตะกี้เนี่ยภารกิจของตำนานทายาทผ่านนะฮะให้เรามาดูที่นี่นะฮะเนื้อเรื่องเสริม พอเรามาดูเนี่ยภารกิจในเนื้อเรื่องเสริมเนี่ยแหละสำคัญที่สุดทุกคนทำไมถึงสำคัญที่สุดนั่นเหรอถ้าทุกคนเห็นจากภาพเมื่อกี้ที่หน้าต่างเมื่อกี้เนี่ยมันจะเขียนคำว่าปลดล็อกเนื้อเรื่องเห็นปะที่หน้าทายาทแห่งมังกรเนี่ยมันบอกแล้วนะฮะว่าเราต้องมาปลดล็อกเนื้อเรื่องก่อนนะฮะซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยวิธีการปลดล็อกง่ายมากเลยเว้ยทุกคนทาจิเนี่ยมีพลังที่ซ่อนอยู่ภายในตัวนะฮะวิธีการปลดล็อกเนี่ยโคตรจะง่ายเลยก็คือ1เนี่ยมีความสนิทกับทาจิจนถึงขั้นลำดับที่ 3 ก็คือคู่หู หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าลำดับ 3 หรือว่าขั้นเนี่ยมันดูตรงไหน ให้มาดูมุมขวาบนนะฮะเพราะมุมขวาเนี่ยเป็นกิจกรรมเป็นชื่อดาวเป็นความสำเร็จชาติของเรานั่นเองนะฮะทุกคนก็กดไปที่ค่าความสนิทนะฮะเราจะเห็นนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยพี่อยู่ในอันดับที่ 2 อันดับที่ 3 เราจะใช้ค่าความสนิทถึง 371 คะแนนนะฮะทุกคนก็ง่ายๆนะฮะเข้าไปเล่นเอาตัวทาจิเข้าไปเล่นนั่นเองฮะแต่พี่แนะนำอย่าไปลงแรงให้เขาด่าเลยถ้าใครเล่นไม่เป็นเนี่ยไปเล่นโหมดธรรมดาก็ได้ค่าความสนิทแล้วนะฮะทุกคนก็มาถึงอันดับ 3 อันดับ 4 แล้วก็อันดับสุดท้ายคือเพื่อนสนิทเนี่ยก็แน่นอนฮะแค่นี้เองภารกิจก็สำเร็จแล้ว ต่อไปเนี่ยภารกิจที่ 2 คือใช้ skill Creep Breaker หรือว่าสร้างความเสียหายใส่ฮีโร่นะเดี๋ยวพี่ไปบอกอีกหนึ่งทีนะฮะว่า skill นี้เนี่ยใช้ยังไง เข้ามาในตัวเกมเนี่ยหลายคนคงจะสงสัยใช่ไหมฮะว่า skill Creep Breaker เมื่อตะกี้เนี่ยเป็น skill ไหนแล้วก็พี่เขาทำยังไงให้ได้รับ damage สูงสุด ก็คือ skill ulti ของเรานั่นเองฮะเดี๋ยวพี่ให้ดูเห็นว่าชื่อมันก็คือ Creep Breaker นั่นเอง คือให้เราโจมตีใส่ฮีโร่หรือว่าใส่ creep นะฮะแล้วมันจะได้รับค่าความเสียหายค่าความเสียหายเมื่อตะกี้เนี่ยที่เราได้รับเนี่ยเราจะได้ส่งไปที่กิจกรรมเมื่อตะกี้นะฮะเพื่อให้กิจกรรมสำเร็จแล้วก็ง่ายๆนั่นเองฮะทุกคนก็เดี๋ยวพี่ใช้ใส่ creep ให้ดูปั๊บปุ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 ๊บปังเห็นปะค่าความเสียหายที่มันขึ้นมาเมื่อตะกี้เนี่ยทุกคนอ่ะ616ใช่ไหมปังเห็นปะค่าความเสียหายที่มันขึ้นมาต่างๆนานาเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่จะทำให้ภารกิจนั้นอ่ะสำเร็จแค่นั้นเองฮะอย่าลืมมาใช้ skill ulti ของตัวไอตัวทาจิบ่อยๆด้วยนะฮะทุกคนเดี๋ยวพี่ลองใช้ใส่ไอตัวฮีโร่ให้ดูนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่ยังไม่ได้ออกของฮะมันก็ยังไม่ได้โอ้โหอะไรแบบนั้นหรอกปั๊บปั๊บปังเห็นปะ ปั๊บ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 โอ้ย skill 2ก็ใช้ระหว่าง skill 1ได้ด้วยโอ้โห ulti มันช่างคล่องแคล่วคล่องมือคล่องตีนซะนี่กระไร อย่าลืมนะฮะมาใช้ skill ulti ใช้เฉพาะ ulti นะทุกคน <laughs> เราจะได้ไม่ต้องใช้ skill อื่น ต่อไปเนี่ยหลังจากที่เรารู้แล้วใช่ไหมว่า skill ของ Creep Breaker เนี่ยใช้ยังไง ก็ให้เรากลับมาที่หน้าเดิมแล้วก็กดไปที่ชีวประวัติของน้องทาจีนะฮะในส่วนนี้ก็ต้องทำให้เสร็จนะฮะก็คือชีวประวัติของทาจีเนี่ย1มีค่าความสนิทของทาจีลำดับที่ 4ลำดับที่ 4 คือเพื่อนตรงนี้นั่นเอง 999 ค่าความสนิทก็คือเล่นทาจีเยอะๆนั่นเองฮะทุกคน สองเนี่ยลำดับความสำเร็จของตัวฮีโร่เพื่อปลดล็อกความสัมพันธ์ ในส่วนนี้เนี่ยแค่เราเข้าไปเล่นตัวทาจิเราก็จะปลดล็อกทันทีแล้วนะฮะทุกคนมาทุกคนทุกคนคงสงสัยใช่ไหมว่าบททดสอบของตัวนี้เนี่ยฮีโร่เนี่ยทำไมมันทำไม่ได้สักทีผมต้องขอบอกเลยนะฮะทุกคนในเนื้อเรื่องนี้เนี่ยมีน้องหลายคนเนี่ยถามมาว่าจำเป็นจะต้องใช้ตัวละครที่ชื่อว่าทาจิไหมแน่นอนฮะจำเป็นฮะทุกคนจะต้องมีทาจิถึงจะได้รับฮีโร่ฟรีถึง 3 ตัว ให้เรามาเลือกรับกันนั่นเอง ถ้าเราไม่ได้รับทาจิเนี่ยเนื้อเรื่องเมื่อตะกี้ที่พี่อธิบายทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่ผ่านนะทุกคนโดยฉะนั้นเนี่ยใครมีเงินมีทองเหลือแล้วก็มีคูปองเพียง 99 คูปองเหลือเนี่ยก็ไปซื้อทาจิกันมาด้วยนะถ้าใครไม่ซื้อเนี่ยแน่นอนฮะไม่ผ่านฮะกิจกรรมนี้ แล้วถ้าใครที่ไม่ซื้อทาจิแล้วไม่มีอ้อยหรือว่าไม่มีฮายาติอะไรพวกนี้เนี่ยสามารถผ่านได้ไหมสามารถผ่านได้นะฮะแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีครบทั้ง 3 ตัวนะไอ้นี่เขาเรียกว่าเกินเบอร์ ต้องมีครบอย่างใดอย่างหนึ่งนะทุกคนไม่นั้นเนี่ยก็จะไม่ผ่านเหมือนเดิมนะครับ ก็กิจกรรมนี้เนี่ยทำง่ายมากนะเพราะพี่บอกวิธีแก้ไปทั้งหมดแล้ว แค่ทำตามที่พี่เล่าไปสำเร็จเนื้อเรื่องไปเคลียร์ปัญหาไปตอบปัญหาต่างๆเนี่ยให้เราเคลียร์ให้เสร็จนะพอเราทำปัญหาทั้งหมดเคลียร์เสร็จหมดแล้วเนี่ยเราก็จะผ่านทีละบทเองแค่นั้นเองฮะทุกคนนี่คือวิธีการได้มาซึ่งกิจกรรมง่ายมากๆเลย ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่มีคลิปให้ดูแบบย่อยๆของใน TikToker นะฮะเดี๋ยวเด้งรูปโป๊ะเห็นปะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยของชาวต่างประเทศเนี่ยเขาได้ทำไว้แล้วใช่ไหมว่า ถ้าเราผ่านในหน้าแต่ละบทเนี่ยมันจะมีสีสันขึ้นมาเว้ยพอเราผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถกดรับตัวฮีโร่ได้ด้วยเห็นปะอย่างที่เขากดให้ดูนะฮะว่ารับตัวฮีโร่ฟรียังไงนะฮะแค่นั้นเองทุกคนเขาตามทำตามพี่อะแล้วก็แค่นั้นก็ถือว่าสิ้นสุดเลยละกันฮะไอ้ ก็คลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากใช่ไหมทุกคนคงเข้าใจกิจกรรมนี้กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมโดยฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้พี่มาเฉลยอธิบายอะไรอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไปดูคลิปก่อนหน้านี้ด้วยคลิปที่แล้วนะฮะที่พี่มีการอธิบายว่าวิธีการรับสกินฟรี6สกินเนี่ยทำยังไงถ้าใครไม่ไปดูเนี่ยพี่จะไม่ทำคลิปอะไรแบบนี้แหละเพราะว่าถ้าคนดูน้อยเนี่ยกำลังใจเราก็โหดหายใช่ไหมแล้วก็ขอบคุณคนดูนะฮะที่มาดูแล้วก็พี่ต้องขอบอกนะฮะว่าตอนเย็นนี้เนี่ยจะมีการแจกโค้ดกิจกรรมด้วย ซึ่งใครที่ไม่กดติดตามคลิปนี้ไว้เนี่ยอดไม่รู้ด้วยนะฮะเพราะว่าโค้ดเนี่ยพี่ต้องขอบอกว่ามีจำกัดนะฮะวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนและไปดูคลิปที่แล้วด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์คลิปของพี่ทุกคลิปนะฮะเดี๋ยวมาออกโชว์เหมือนวันนี้ พี่ไปละบ๊ายบายครับ